สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ก็ อยากจะมาแบบเหมือนมามาพูดว่า ประมาณว่ามีคนแบบบอกว่าการที่ผู้ชายมาชอบกระเทยอ่ะต้องเป็นเกย์เท่านั้นแทมว่ามันไม่ใช่นะคะ คือผู้ชายที่ชอบกระเทยก็คือผู้ชายที่เขาเปิดรับสิ่งใหม่ให้กับตัวเองอะค่ะ คือมันไม่ได้จำเป็นว่าผู้ชายคนนั้นจะต้องเป็นเกย์เสมอไป เกย์เขาก็คือชอบผู้ชายด้วยกัน เกย์ไม่ได้ชอบกระเทยนะคะ เกย์ก็จะอยู่ในใน ในในที่ของเขาก็คือเป็นในในที่ที่แบบว่าเขารักของเขาแต่กระเทยอะอยากที่จะเป็นผู้หญิง อยากที่จะมีแฟนเป็นผู้ชาย อยากที่จะเดินจับมือกับผู้ชาย อยากที่จะอยู่ในสังคมได้อย่างไม่น่าอายเหมือนเหมือนแบบ เหมือนประมาณว่าเหมือนแค่คำว่าเพศอะมันก็เป็นแค่ตัวอักษรอะอยากให้มองแค่ตรงนั้น อยากให้ ผู้ชายทุกคนอะลองเปิดใจให้กับกระเทยหลายๆคนดู เพราะว่าการที่คุณจะคบกับกระเทยอะมันไม่ใช่เรื่องที่น่าอายนะคะ มันอยู่ที่ใจ ถ้าคุณใช้ใจมองมันอะคุณก็จะเห็นความรักที่มันแท้จริงของคุณเองนั่นแหละค่ะ แทมอาจจะไม่ใช่แบบเป็นคนมาพูดแล้วแบบ อยากให้สังคมมาคบกับกระเทยอย่างเดียว แทมแค่อยากให้คนบางคนลองเปิดรับสิ่งใหม่ดู ลองเปิดรับว่ากระเทยอะอยากอยู่ในสังคม อยากเดินจับมือโดยที่ทุกคนกล้าที่จะยอมรับสิ่งสิ่งนั้นของมันแค่นั้นเอง ถ้าแทมอาจจะพูดอะไรผิดไปหรืออาจจะพูดอะไรไม่เข้าหูใครในคลิปนี้แทมต้องขอโทษด้วยนะคะแทมก็ มึนๆเออๆแต่ก็ แทมแค่อยากให้คนทุกคนอะลองเปิดใจเปิดรับกระเทยดูแล้วก็ คุณคบกระเทยอะคุณไม่ต้องอายหรอกเขาไม่ได้มีสิ่งที่น่าอายที่ทำให้คุณต้องอายเขาที่จะคบกับเขานะคะสำหรับวันนี้แทมก็มาแค่นี้นะคะเดี๋ยวแทมทำงานก่อนนะอืม ไปแล้วนะคะ ชอบให้ยิ้มเดี๋ยวจะยิ้มให้ดู สองวินาที ไปแล้วค่ะ